สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบลและรถสวยๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเบลนำเสนอรถ Honda Accord ด้านหลังของเบลนี้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ วันนี้เราจะพาไป test กันในระยะทางประมาณเอ่อไม่ไกลมากนะคะ ออกถนนใหญ่กันนะคะ ดูระบบการขับขี่ลอง test ได้อุปกรณ์ภายใน แล้วก็เอ่อ test ช่วงล่างไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำก่อนว่า Honda Accord คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันแปด นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี สี่ สูบนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปเลย อี แอล Navigator นะคะ ราคานะคะ เราจัดโปรโมชั่นอยู่พอดีเลยนะคะ เหมาะกับยุคโควิดมากเลยนะคะ คันนี้นะคะ สี่แสน เราไม่ขายนะคะ สามแสน กว่าเรา สามแสนห้า สามแสนหก เราก็ไม่ขายนะคะ คันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าขา อ่า ใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาหรือมาลอง test ไปพร้อมกันกับเบลได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ ตั้งอยู่บนถนนกัลปพฤกษ์บางแคอ่ะ ไม่พูดพร่ำแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ